อ้าวมาแล้วน้องอู <laughs>
มาแล้ ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเนี่ยแหละเจ้าของเคล็ดลับของเรานะคะ เกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงามนะอยู่ข้างๆเรานะคะ กับบลูเอริกาแล้วก็ไผ่พาทิตย์นั่นเองนะคะ
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยจะบอกว่าไม่ได้เจอมานานมาก แต่ตอนนี้ดูสวยขึ้น ดูเด็กลง มีเคล็ดลับอะไรดีต้องบอกกันเลยอืม
ค่ะ ก็เคล็ดลับของบูก็คงต้องบอกก่อนว่าตอนนี้เปิดบริษัทอาหารเสริมเนาะที่ดูแลทั้งเรื่องสุขภาพแล้วก็เรื่องความสวยความงาม
อ่าฮะ
ซึ่งบริษัทนะคะก็ชื่อบริษัทคณาอัน แต่ว่าอาหารเสริมของเราหรือว่าสินค้าทุกตัวที่จะออกมาเนี่ยอยู่ภายใต้แบรนด์ที่ชื่อว่า Amore เล่านิดนึง
อืม
Amore แปลว่าความรัก
อ๋อฮะ
ที่รัก เพราะว่าคอนเซปต์ของเราคือเราต้องการให้ความรักความจริงใจกับลูกค้า แล้วก็จุดเริ่มต้นของบูก็ต้องเล่าว่าจริงๆบูเองทานอาหารเสริมแล้วก็ถึงวัยที่อยากจะรู้สึกว่าดูแลสุขภาพแล้ว
ค่ะ อ๋อฮะ
ก็เลยเริ่มมาศึกษาว่าอยากจะทานอาหารเสริมอย่างจริงจัง แต่ทีนี้ต้องบอกก่อนว่าเมื่อเวลาศึกษาเยอะขึ้นเนี่ยมันไม่รู้ว่าจะเลือกอะไรยังไงดีทำให้สุดท้ายเลยอยากจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง
อืม อือฮึ
ก็เลยทำผลิตภัณฑ์ตัวเองดีกว่า เพราะจะได้มั่นใจว่าทุกอย่างที่อยู่ในสิ่งที่เรากินเข้าไปเนี่ย
ค่ะ
ดีจริงเห็นผลจริงปลอดภัยจริง
สำหรับผมนะฮะก็เหมือนเป็นเขาเรียกว่าประสบการณ์ตรง
อืม
อ่า
นะครับที่ว่าตอนแต่ก่อนเนี่ยไม่ค่อยได้สนใจเรื่องอาหารเสริมเลยแต่สนใจแค่ว่าเออเราดูแลรักษาสุขภาพให้ดีนะฮะพอ อายุยี่สิบห้าเริ่มออกกำลังกายปุ๊บก็ศึกษาไปในเรื่องของการ ดูแลหุ่นอะไรพวกนี้ใช่ครับ
ผู้ชายอะเนอะอ๋อ
อืม
ก็เลยเข้าฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ยเราคิดว่าเรากินครบห้าหมู่แล้วเรานอนพักผ่อนเพียงพอเราออกกำลังกายได้ถูกต้องแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
มันจะทำให้เราเนี่ยมีเขาเรียกว่าอะไรหน้าตาผิวพรรณที่สดใส พออายุชัก ยี่สิบเจ็ด
อืม
ช่วงยี่สิบเจ็ดปีเนี่ยถ่ายละครนี่อยู่กลางแดดทำถ่ายละครหนักมากก็เลยแบบลองไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมก็เลยรู้ว่าอ๋อผิวพรรณของเราเนี่ยแบบมันขาดความชุ่มชื้น
อืม
มันขาดคอลลาเจน
ที่สำคัญอายุเริ่มเยอะเราด้วยปะ
ตามวัยตามวัย
ใช่มันเป็นไปตามอายุเลยแล้วก็เสื่อมถอยลงให้ร่างกายก็ผลิตได้น้อยลงก็เลยต้องแบบเฮ้ย
<laughs> อ่าฮะ
สงสัยต้องหาคอลลาเจนมาเติมให้กับร่างกายแล้ว
อ่
อืม
แล้วจะหายังไง
า
อืม
ใช่ไหมฮะก็ไปศึกษาคอลลาเจนมาจากอะไรอ๋อมีหนังหมูหนังปลาเราก็เอ๊ะแล้วอย่างนี้ต้องกินหนังปลาหนังปลาจะกินจากไหนถึงจะพอปริมาณมันต้องมาก
ค่ะ อืม อืม
ก็เลยมันไม่มีฮะหนังปลามีคอลลาเจนอ๋องั้นต้องไป ทานคอลลาเจน
อ
อ่าทีนี้ก็เริ่มแบบไปลองหาทานดู
ืม ค่ะ
โดยจริงๆแล้วเนี่ยตัวคอลลาเจนเองเนี่ยแหละที่จะเป็นตัว
อืม
เสริมให้ผิวพรรณของเราเนี่ยดูสดใสขึ้นดูอ่อนเยาว์
ค่ะ
อืม
ขึ้น
เล่าเรื่องคอลลาเจนนิดนึงสั้นๆว่า
อ๋อค่ะ
เอาความรู้เลยนะคะที่ศึกษามาคือไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเนี่ยถ้าอายุ ยี่สิบ ขึ้นไปแล้วคอลลาเจนร่างกายเราจะผลิตช้าลงนี่คือสาเหตุที่แบบว่ามีร่องมีรอยหน้ายับของไผ่อะไรเงี้ยริ้วรอยต่างๆ
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งเป็นความจริงและทำให้ถ้าถ้าก่อนที่จะพบเจอคอลลาเจนเนี่ยบูเล่านิดนึงว่าบูเองก็ไปหาคลินิกนะไปยิงเลเซอร์ไปอะไรอย่างเงี้ยเสียเงินเยอะเหมือนกันแต่ว่าสิ่งที่ได้มารู้สึกว่าผิวบางมากทำให้รู้ว่าเมื่อดื่มคอลลาเจนแล้วเนี่ยไอ้พวกที่แบบต้องไปทาครีมหนักๆหรือไปยิงเลเซอร์แบบผิวบางๆเนี่ยมันมันบำรุงจากภายในดีขึ้นเยอะมากค่ะคอลลาเจนเติมเต็มรอยหลุมสิวหรือว่าแบบบางทีมีสิวอักเสบก็แห้งเร็วขึ้นเลยอะค่ะ
อ๋อ อืม ค่ะ อ๋อเหรออย่างของบูนี่เจอผู้ใช้จริงที่มีประสบการณ์มาเล่าให้ฟังบ้างไหมอะ
ของบลูนี่ส่วนใหญ่คนที่ทานเนี่ยนะจะ feedback กลับมาบางที
ค่ะ
สาม วันโทรมาละทานดีมากเลยขอสั่งซ้ำบางคนก็ เจ็ด วันแล้วแต่ร่างกายของคนแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยเราการันตีว่า
ค่ะ
สามถึงเจ็ด วันผิวจะเปลี่ยนแปลงค่ะรูขุมขนที่กว้างจะกระชับขึ้นและการที่เรามีรูขุมขนที่กระชับขึ้นเนี่ยจะช่วยเรื่องสิวด้วย
อืม อ๋อ
ถ้าเรารูขุมขนกว้างเนี่ยมันจะเป็นสาเหตุให้สิ่งต่างๆอุดตันเป็นสิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะรูขุมขนกระชับและที่สำคัญก็เรื่องเรื่องขับถ่ายอีกเรื่องนึงที่เป็นจุดเด่นของเราคือเรามีนูรีนะคะลูกค้าทานก่อนนอนตื่นเช้ามาเขาบอกว่าขับถ่ายโล่งเลยไม่ต้องไปนั่งพึ่งยาแบบว่าขับถ่ายหรืออะไรเขาเลยรู้สึกว่าเออเขา
ค่ะ อื ม ค่ะ อืม อ๋อฮะ
happy ทั้งแบบว่าทั้งผิวทั้งขับถ่ายทั้งสุขภาพอะไรเงี้ยค่ะเนี่ยส่วนใหญ่ feedback ลูกค้าที่ทำให้เราสองคนชื่นใจเนาะ
ใช่ครั้งแรกก็บอกแล้วโอ้ยหอมอร่อยไม่
นี่
ใช่
คาวนะพอทานไปเรื่อยๆอุ้ยผิวดีขึ้นขับถ่ายดีขึ้น
ค่ะ
อืม
อืม
ค่ะ
นั่นแหละครับแล้วก็โอ้โห happy มากที่ลูกค้าพอใจ
ส่วนใหญ่เป็น feedback
อยากจะรู้รายละเอียดนะคะว่าในหนึ่งกล่องเนี่ยมีกี่ซองแล้วทานยังไงคะเวลาไหนบ้าง
อืม ค่ะ ค่ะ ก็ Amore Collagen Plus แล้วนะคะหนึ่ง
อืม
ค่ะ
กล่องก็มีทั้งหมด สิบห้า ซองค่ะ
สิบห้าซอง
ค่ะ
ซึ่งวิธีทานก็ทานง่ายๆนะคะก็คือดื่มก่อนนอนท้อง
ใช่ ใช่ครับ
ก่อนนอน
ว่างตื่นมาจะรู้สึกสดชื่นผิวจะนุ่มขึ้นเลยเน้นนิดนึงว่าจริงๆบ้านเราเนี่ยเข้าใจเลยว่าแดดร้อนเอ่ออากาศร้อนแล้วก็แดดจ้ามากฝ้ากระจุดด่างดำเนี่ย
อ๋อฮะ
Amore Collagen Plus ช่วยได้ค่ะเพราะมีสารสกัดที่ผู้เชี่ยวชาญบอกแล้วเนาะมีเปลือกสนฝรั่งเศสที่จะช่วยได้เลย
ใช่
ค่ะใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความหมองคล้ำนะคะรอยฝ้ากระจุดด่างดำตัวนี้ช่วยได้แล้วก็ริ้วรอยเอาล่ะยังไงใครที่สนใจอยากจะสวยแบบนี้นะคะก็สามารถที่จะโทรเข้ามาได้เลยเริ่มสวยกันได้ตั้งแต่วันนี้อย่ารอช้าเดี๋ยวสวยไม่ทันคนอื่นเนาะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับเคล็ดลับดีๆนะคะจากไผ่แล้วก็บลูนะคะขอบคุณค่ะ
อือฮึ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาล่ะวันนี้เราทั้งสามคนต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ